สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube วันนี้มาพบกับช่องบ่าววัวขุนนะคะ วันนี้เราจะพาพี่น้องมาดูการฝังหูงัวนะคะ
เอ้ยเหี้ย
เราซื้อวัวเข้าขุน
ฟันมันลื่นว่ะ
วันพอดู
วัวหนุ่ม
ต้องดำเสีย
400 กว่าโลนะคะ
เนี่ยฟัน
ก่อนเราจะเอาวัวเข้าขุน เราจะต้องทำยาวัวก่อนนะคะ เราจะทำยาอะไรกันบ้าง วันนี้
จะมีอยู่
จะมียา
เอาตัวนี้ก่อนก่อน
ฝังหู ซีโนแวคเอส
วันมันลื่น
ยาพยาธิ วัวหนุ่มต้องใช้ยาคุมด้วยนะคะ ยาคุม ดีโปเอ
เอาบ่เดี๋ยว
วันนี้เรามาอยู่กับ ฟาร์มของแม่เลี้ยงเทนพ่อเลี้ยงเรื่อง ซึ่งก็ไม่ใช่ใครไหนไกลนะคะ
ปากกระมุก
เป็นพ่อตากับแม่ยาย <laughs> บ่าวหัวขุนเอง <laughs> มีประสบการณ์ขุนวัวมามากกว่า 8 ปี ตั้งแต่เขาเริ่มขุนวัวกัน กำไรเป็นแสนก็รับมาแล้ว ขาดทุนเป็นแสน <laughs> ก็เคยมาแล้ว <laughs> เคยมาทุกอย่าง <laughs> นี่นะคะ อันนี้ วัวน้อย วัวเปี่ยว เลี้ยงไว้1ตัว ดูเหมือนเล่ใช่ไหมคะ แต่มาจากพม่า อันนี้ เพิ่งทำยาเสร็จนะคะ เอาเข้าขุน บาบ้านหนุ่ม ช่างเข้า 400 กว่าโลนะคะ อันนี้เข้าคอกมาแล้ว3ตัว อันนี้เลี้ยงไว้ยังไม่ได้ขายเลยค่ะ นี่กำลังจะทำยาอีก3ตัวนะคะ ทำยาบนรถเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเราปล่อย ลงมาในคอกแล้วเรายังต้อง ไล่ขับคล้อง นี่ทำบนรถมันง่ายสบายดี
จะก้มทำเหี้ยอะไรวะ มันเป็นน้ำมันมันลื่น
อันนี้ฝังหัว
เออ
ดูกันใกล้ๆ
แทง
แทงเข้าไปใกล้ๆเส้น เรียบร้อย ต่อไปจะฉีดยาพยาธิ
หยิบนี่ข้างนี้เลย
ฉีดยาพยาธิกับยาคุม
พอ แท็กไปเลย
ไม่เหมาะเหรอ
ยาคุม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
ไม่หมดแล้ว
วันไม่เอาอีกยาคุมก่อนแล้ว
เอาไม่หมดเหรอ
โอ
ปิ้นนั่นน่ะ
้
นะ
ปิ้น เป็นหลอดเลย
อย่างปีเลยเหรอ
โอ้เยอะเลยล่ะ
เดี๋ยวไหม
ฉีดไปแล้วแก
เดี๋ยวไหม เอ้าปิดแล้วแพ้ละ
นะฉีดไปแล้วไง
มันปิ้นว่ะ ดึงสายอันน้อยสิเปิดฝาสายน้อยสิ เทสายน้อย
ฉีดยาพยาธิยาคุม ส่วนยาบำรุงนี้
จะไป
สำหรับสูตร
เป็นไหน
ของ แม่เลี้ยงเพนอีก7วัน
เทก่อนสิ
เขาถึงจะฉีด
เทก็พก
ยาบำรุง นะคะ
เทใส่ขวดนี้
บางคนเขาก็ฉีดยาบำรุง โดยพร้อมกับยาพยาธิ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ
อุดไว้ ไงเอาไอ้นี่ใส่ก่อนสิ
อันนี้ขุนระยะ3 เดือนครึ่ง ถึง4 เดือนนะคะ4 เดือนเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูพวกมัวน้ำหนักเท่าไหร่
หลายๆผลขึ้นเป็น
ดูดยาคม
อย่างนี้เนี่ย
อันนี้ก็ไม่ใช่ใครไหนไกลนะคะ ลูกสาวบ่าวหัวขุน สวัสดีค่ะน้องนามิ นี่ก็ไม่ยายบ่าวหัวขุน คอยดูดยา
เดินไม่ได้ยังคงไม่ตกไหม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ
ไหน
ถ่ายคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวหัวขุนฟาร์มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ